ด้วยความพยายามของรัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาที่บอกว่าเราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง วันนี้นะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้นำเรื่องราวที่มาเชิดชูเกียรติ และการให้โอกาส และการมีศักดิ์ศรี การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของอีกหนึ่งท่านที่อยากให้ได้รู้จักในวันนี้ค่ะ
เหมือนเรามีความตั้งใจว่าอยากจะช่วยเชื่อมประสานให้คนพิการได้มีงานทำใกล้บ้าน ตรงนี้ก็เลยเป็นสโลแกนว่าคนพิการต้องมีงานทำเพื่อจะช่วยผลักดันเขา ให้คนที่ยังด้อยโอกาสที่จะเดินทางเข้ามาทำงานกับบริษัทเอง หรือว่า ยังไม่มีโอกาสทำงานนี้ค่ะ ได้มีโอกาสทำงานใกล้บ้าน บางคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองมีความสามารถอะไร แต่พอมีโครงการแบบนี้ขึ้นมา คนพิการก็ได้เห็นศักยภาพของตัวเอง สวัสดีค่ะ ชื่อแหม่มนิตยาตีโรจน์นะคะ ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานโครงการอยู่ที่มูลนิธินวัตกรรมทางสังคมค่ะ ก็คือมีหน้าที่ติดตามงานคนพิการผ่านระบบออนไลน์ของมูลนิธินะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องการเปลี่ยนสิทธิ์คนพิการเข้าออกระหว่างปีสำหรับการทำงานนะคะ ก็จากการที่ได้โอกาสมาร่วมงานกับมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมก็คือ ได้รับการชวนจากคุณมณิสานันทผลนะคะ เป็นผู้จัดการมูลนิธินวัตกรรม พี่เข้ามาครั้งแรกก็ยังไม่อินกับการที่ทำงานกับคนพิการนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเราทำงานกับคนปกติทั่วไป ช่วงแรกๆก็คือเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการติดตามงานคนพิการเนี่ยค่ะ มีงานวิดีโอคอลหรือ Skype call กับทางคนพิการแล้วก็หน่วยงานที่ทำงาน ในโครงการของมูลนิธิที่คนพิการได้ทำงานใกล้บ้าน จริงๆแล้วมูลนิธิมีวัตถุประสงค์คือช่วยให้คนพิการได้ทำงานใกล้บ้านนะคะ ที่ได้มีโครงการของมูลนิธิขึ้นมา การทำงานใกล้บ้านตรงนี้ คือเราเห็นจุดประสงค์ว่าคนพิการจะเดินทางลำบากในการที่จะต้องเดินทางไปทำงานกับบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยได้มีโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะให้คนพิการได้ทำงานใกล้บ้าน เป็นโครงการจ้างงานเชิงสังคมอะค่ะที่เราเรียกกัน จากการที่ได้มาทำงานตรงนี้ ก็ทำให้ครอบครัวทางบ้านนะคะก็ก็เห็นว่าเออเรามีศักยภาพที่จะดูแลตัวเองได้เพราะตอนนี้พี่ก็ไม่ไม่ได้เหมือนพึ่งพาทางครอบครัวนะคะเราก็ดูแลตัวเองชีวิตมันไม่ได้จบอยู่แค่เราเดินไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้เลยเนาะมันก็สามารถจะดูแลตัวเองได้หรือว่าเราเพิ่มทักษะ การเรียนรู้ของเราเพื่อจะให้ตัวเราเองพัฒนาแล้วก็ สามารถใช้ชีวิตได้ในสังคมอ่ะมันไม่ไม่ใช่ว่าความพิการจะเป็นอุปสรรคอะไรนะคะก็อยากให้ทุกคนสู้แล้วก็คิดว่า เรายังมีความสามารถอีกเยอะ ที่จะแสดงให้สังคมเห็นนะคะว่าคนพิการก็ทำได้ก็อย่างสโลแกนอย่างเงี้ยค่ะคนพิการต้องมีงานทำ นะคะ
ไม่มองถึงความพิการเนาะ แหม่มเป็นอะไรที่ปกติมากแล้วก็มีความสามารถแหม่มจะเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็ ฟังความของคนที่เข้ามาปรึกษา ครบถ้วนก่อนที่จะตอบเวลาติดตามงานอะไรอย่างเงี้ยแหม่มก็จะให้คำปรึกษาที่ดีมันเลยจะครอบคลุมทุกอย่าง กระจ่างชัดเจนอันนี้คือข้อดีค่ะ
สิทธิ์จากมาตราสามสิบห้าก็พี่คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนพิการนะคะเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าสิทธิ์ที่เขาจะได้รับมันมีอะไรบ้างมาตราสามสิบห้าเนี่ยก็คือเป็นการจ้างงาน เชิงสังคมก็ ถ้าเรียกง่ายๆเหมือนจ้างเหมาบริการนะคะคือคนพิการไม่ได้จำเป็นต้องมาทำงานในบริษัทที่เขาให้การสนับสนุนนะคะคนพิการที่จะได้ใช้สิทธิ์มาตราสามสิบห้าเนี่ยค่ะก็อย่างแรกเลยเราต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะเพื่อให้รับรองสิทธิ์ว่าเราเป็นคนพิการจริงๆแล้วเราจะได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะคะ
มาตรา สามสิบห้า แห่งพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เป็นการส่งเสริมอาชีพคนพิการในหลากหลายรูปแบบ อาทิ สนับสนุนอาคารพื้นที่ ร้านค้าให้คนพิการได้มีอาชีพ หรือสนับสนุนช่องทางให้คนพิการเกิดอาชีพเลี้ยงตนเองเช่น การจ้างเหมาบริการคนพิการ การจ้างงานคนพิการไม่ได้ทำเพียงเพื่อทำตามกฎหมายเท่านั้น หากแต่เป็นการส่งเสริมโอกาสให้คนในสังคม มีอาชีพ มีศักยภาพอย่างเท่าเทียม เพียงคุณเปิดโอกาสให้คนพิการได้ทำงานที่เหมาะสม ประกาศชี้แจงจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สืบเนื่องจากกรณีที่สื่อมวลชนได้มีการนำเสนอข่าว การเปิดรับบริจาคเงินผ่านทางชื่อบัญชี กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดในประเทศไทย ประเภทบัญชีออมทรัพย์ โดยสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นจูรี่ เลขที่บัญชี สี่แปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ ศูนย์สองสี่ ซึ่งอาจทำให้เกิดความสับสนและเข้าใจผิด เนื่องจากมีชื่อกองทุนที่ใกล้เคียงกัน จึงขอเรียนชี้แจงว่า ทางกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดในประเทศไทย และไม่มีการเปิดรับบริจาคดังกล่าวแต่อย่างใด สนับสนุนการผลิตโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์